สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เรามาตามชมกันนะฮะ สูตร หลักร้อยนะฮะจับหลักร้อยนะสูตรนี้จับหลักร้อย ใช้ร้อยบวกหน่วยนะ ร้อยกับหน่วยแมทกัน เดินไป2ตัวเข้าร้อยเดินไป4ตัวเข้าร้อย เดินไปอีก4ตัวเข้า10หน่วยนั่นจับทีเดียวได้2นก2ตัวเลยได้ร้อยแล้วก็ได้10กับหน่วย อาจจะมา10หรือมาหน่วยก็ได้นะวันทัดที่2อ่ะตามชมไม่เสียเวลาครับทำให้ดูตามปลายปากกาเท่านั้นนะ ในเมื่อเราได้ตัวเลขออกมาแล้วมันง่ายต่อการ จับนะ เรามาตาม ฟังคำเตือนกันเลยนะฮะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692ใครโชคดีบ้างครับ943 598 กับ 79 รับรางวัลกันไปเรียบร้อยนะรางวัลที่1เรามาดูว่า จับยังไงนะ สูตรจับร้อยได้10หน่วยแถมมาอีกนะ2 พฤษภาคม 67จับบนนะสูตรร้อยบวก ล่างหน่วยนะ ได้ร้อยจับบนนะอ้าว ตามเส้นมานะเอา งวดนี้ก่อนนะ60379นี่ เอาหลักร้อยก็ต้องตรงนี้แหละ6นี่แหละกับ9นี่เรามาจับกันนะ6กับ9โยงมาหากันนะ นี่บวกกันได้เท่าไหร่ ได้5นะ ได้5เม็ดเดียวนะ พอได้5แล้วทำยังไง เดินเตี้ยมครับผม เดินไปสัก4นะ ได้ร้อยนะติดร้อย บรรทัดที่2ติด10หน่วยนะติดสอนอ นะเขียนอย่างนี้มันง่ายดีนะ5นี่แหละเดินลงมานะได้5 6 7 8ติดหน่วยนะติด10หน่วยก็5 6 7 8 10หน่วยจะต้องมาอีกแล้วก็9012นะ เรามาดูว่าผลออก626กับ78ถูกไหม626กับ78ถูกนะหลักร้อยก็6นี่ เข้าที่600 2ก็เข้าที่หลัก10นั่นเอาถูกของเขานะ626กับ78เราเอา6กับ8นะอ้าวทำอู่ให้เขานะบวก6บวก8เป็น14นะเขียน4ไว้นะเรามาเขียนว่าติดร้อยตัวไหน ติดร้อยนะ ติดสอนอ ลอง ติดร้อยนะ เอา4ที่เราได้เนี่ยลงมาเดินไปสัก4แต้มนะ4 5 6 7นะ ติด10หน่วยก็เดินไปอีก4แต้มนะ4 5 6 7กับ8 9 0 1ติดร้อยไหม4 5 6 7ถ้ามันติด2ตัวแรกนี่แหละสังเกตดูนะ4ติด4 5มาติด4นะ4ตัวนี้ติดนะ5 6ติดอ้าว8กับ0 1 8ก็ติด8 9 0 1 1ก็ติดถูกอีกนะฮะ ทีนี้เรามาดู481กับ59879ไหมนะ481กับ90หลักร้อยคือ4หลักหน่วยคือ0นะ แมทกันลองดู4กับ0เป็น4นะ เรามาดูว่าติดร้อยไหม ติดร้อยนะ4 5 6 7ติด10หน่วยติดสอนอ ติดร้อยนะ4 5 6 7ติดสอนอนะ8 9 0 1ติดไหมติดไหมติดร้อยไหม ร้อยมา5 9 8นะติด5ถูกต้อง10มา98นะ8 9 0 1ติด8กับ9นะอ้าวถูก เลขมันจะต้องมีสอนอนะไม่สอก็นอ เรามาดูงวดนี้นะจะติดตัวไหน9บวก5นะ9หน่วยล่าง500นะ บวกกันได้เท่าไรได้4ทั้งปีนะ เดี๋ยวก็5เดี๋ยวก็4เดี๋ยวก็4เดี๋ยวก็4อ้าว หลักร้อยก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละติดร้อย จะมา4 5อีกละมั้งนะฮะติด10ติดสอนอนะ อ่ะติดเท่าไหร่นะ4 5 6 7นะยังไม่ออกนะยังไม่ทราบนะแต่ว่า4 5 6 7ทักมา เห็นไหมว่า4 5มานะก็ออก5 8 9 5 9 8นะ8 9มาติดหมดเลย4 5 6 7ติด10หน่วยจะไปตัวไหนนะ8901อ้าวมาติดตัวเดิมอีก10หน่วยจะต้องมา8901มาไหมนะงวดนี้คาดการว่า0จะมานะ ให้ระวัง0นะ นี่แหละผมถึงบอกว่า2002มันจะมา เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เอาไปเข้าสูตรนะ ไปเข้าสูตรตัวนี้นะนี่ ไปเข้าสูตรเลขที่มีชื่อว่า สูตรหลวงพ่อวัดป่านะเลขข้ามหัวกันนี่แหละนี่เราจะได้ แถวมันมาเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ตัวอย่างสักงวดสองงวด เราสีไหนเขียนสีแดงวงกลมกันนะ03เอางวดไหนก่อน เอางวดนี้ก่อนนะ81มันมา98ไหมนะแล้วก็นี่แหละ เอาข้ามเสียดกันนี่แหละวงกลมไว้นะ ใส่ตัวเลขลงไปนะ81นะใส่12ลงไปตรงนี้นะ12 34ตรงนี้นะ56 78ข้างบนนะ90ใส่ตรงนี้ เรามาดูว่าติดหลักร้อย4 5นะตำแหน่ง4กับ5อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะนี่4ตรงนี้4ตรงนี้นะ ถ้า4เป็นหลักร้อยนะรอ เขียนไว้ถ้า5เป็นหลักร้อยนะฮะ หลัก10หน่วยจะต้อง9เป็น9กับ0นะที่จะมานะ นี่7 8 9 0ที่จะมา นี่นะ ต้องเป็นมุมนี้นะเราก็สามารถประกบตัวเลขได้ที่97 98 07 08 97 98 07 08เราใส่หลักร้อยลงไปนะนี่4กับ5นี่ใส่ลงไปเลย นะครับผม4 5 4 5 4 5 4 5ถ้าใส่เข้าไปอย่างนี้นะเราก็จะได้เลขชุด3ตัวให้มันก็จะเข้า598นะครับคือเข้าจุดในจุดนี้นี่เห็นไหม4กับ5แค่นั้นนะนี่98เห็นไหม598เหมือนกันเลยนะ ยกตัวอย่างนะ สำหรับงวดนี้ถ้าเราลองทำดูก็ จะได้ที่ ใส่ลงไปเลยนะ98 89นะใส่ตรงนี้ 0 1 2 3 4 5 6 7ถ้าเลข4 5อยู่ตรงนี้นะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าร้อยยืนอยู่ตรงนี้นะ4 5นี่6 7ก็ร้อยอยู่ตรงนี้นะผมจะเขียนว่า4 5เป็นร้อย6 7เป็นร้อย หลัก เลขจะประกบกันก็คือเลข0กับ2 3นี่นะจะมาจับอย่างนี้นะ02 03 12 13 20 21 30 31เอาจับ4 5ใส่นะ4 5 4 5 4 5 4 5แม่จับใส่มีแต่สีแดงนะขั้นให้หน่อยจะได้ไม่ชนกัน ก็จะได้ประมาณเท่านี้ชุดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนะ เรารอผลกันตรงนี้นะฮะ จะมาตามนัดหรือไม่นะ มาที่02 03นี่หลัก2ตัวก็เอาท้ายมันนี่แหละนะ02 03 12 13แล้วก็20 30 21 31นะฮะ น่าจะมาแท้ๆนะ0กับ1 0กับ1นะให้ระวัง20นะ20 21 30 31 หมดเวลาพอดีครับ 12 นาทีทำได้แค่2งวดเอาแค่นี้พอ จับ3ตัวบนให้นะหลักร้อยติด4กับ5ทั้งปีนะ วนเวียนอยู่นี่แหละ4กับ5 4กับ5นี่แหละ หรือถ้าไม่มา4 5ก็มา6 7นะตัวนี้นี่6 7นี่เราก็มาจับอย่างเดียวกันลองดูอ่ะหมดเวลาแล้วครับจ่าครับผม แคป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  ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่รางวัลที่1นะเผื่อถูกเผื่อถูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หมดเวลาพอดี